สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันอีกครั้งนึงค่ะกับรายการ Wedding วันโอวัน with MC Beam by Fahever ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบีมจะมาพูดถึงหนึ่งคำถามที่ช่วงนี้เนี่ยถูกถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคู่ค่ะเริ่มจะกลับมาวางแผนงานแต่งงานของตัวเองกันแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า ของเราก็กำลังจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ก็เลยเริ่มกลับมา plan งานมากขึ้นค่ะ ทีนี้หนึ่งคำถามที่ปกติก็จะได้ยินกันอยู่แล้วบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายรูป Pre-wedding นั่นเองค่ะ น้องๆหลายคนก็จะมาปรึกษาค่ะว่าพี่บีมคะช่วงนี้เนี่ยหนูก็เริ่มกลับมาวางแผนงานแล้ว แล้วก็เริ่มอยากจะคุมงบด้วยค่ะ เพราะว่าโควิดก็มันก็ไม่แน่ไม่นอนถึงแม้ว่างานจะสามารถจัดได้เนี่ยแต่หนูก็อยากจะบริหารงบให้มันโอเคที่สุด คุมงบให้มันโอเคที่สุดก็ไม่แน่ใจว่าถ่าย Pre-wedding เนี่ยควรถ่ายไหมถ่ายแล้วดียังไงไม่ถ่ายได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยค่ะว่าบีมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการถ่ายหรือว่าไม่ถ่าย Pre-wedding นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้ค่ะ ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ของบีมเอาไว้นะคะ เวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก channel ของบีมกันค่ะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยค่ะ บีมจริงๆแล้วเนี่ยว่าที่เจ้าสาวหลายๆคนเลยค่ะมักจะมาปรึกษาบีมนะคะคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ช่วงนี้บีมเจอบ่อยมากนะคะว่าพี่บีมคะหนูควรจะถ่าย Pre-wedding ดีไหมเจ้าบ่าวมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากถ่ายเลยค่ะแล้วก็หนูก็ไม่รู้จะคุยกับเขายังไงว่าทำไมมันถึงต้องถ่ายและทำไมมันถึงไม่ต้องถ่ายนะคะไม่แน่ใจว่าหนูจะมีข้อมูลอะไรที่พอจะไปคุยไปดีเบตกับคุณว่าที่เจ้าบ่าวได้บ้างนะคะเดี๋ยววันนี้บีมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะว่าในมุมมองของบีมบีมมองเรื่องของการถ่าย Pre-wedding ยังไงบ้างนะคะคงจะไม่ขอฟันธงแล้วกันนะคะว่าต้องถ่ายหรือว่าไม่ต้องถ่ายนะคะแต่ว่าอยากให้คุณลองฟังคลิปนี้ให้จบค่ะหลังจากที่จบคลิปแล้วคุณน่าจะพอได้ไอเดียมากขึ้นนะคะน่าจะพอได้ข้อสรุปกับตัวเองค่ะว่าคู่ของคุณควรจะถ่าย Pre-wedding ดีหรือว่าไม่ควรจะถ่ายดีค่ะอย่างแรกเลยนะคะบีมรู้สึกว่าเรื่องของการถ่าย Pre-wedding เนี่ยค่ะมันคือเป็นเหมือนกับการซ้อมค่ะถามว่ามันจำเป็นต้องถ่ายไหมนะคะบีมเป็นคนนอกคงไม่สามารถจะไปฟันธงได้นะคะว่าคุณจะต้องถ่ายหรือว่าคุณจะไม่ต้องถ่ายค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่นิยมถ่ายๆกันค่ะบางทีเนี่ยเจ้าบ่าวอาจจะรู้สึกว่าการถ่ายภาพ Pre-wedding เนี่ยมันเป็นการสิ้นเปลืองนะคะเพราะว่ามันก็คือการถ่ายภาพคู่ของคุณสองคนแหละแต่ว่าในมุมมองของบีมเองนะคะซึ่งเป็นคนที่ทั้งผ่านการเป็นเจ้าสาวมาแล้วแล้วก็เห็นบ่าวสาวมาหลายร้อยคู่เนี่ยนะคะบีมรู้สึกว่าการถ่าย Pre-wedding อะค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่บ่าวสาวไปใส่ชุดแต่งงานแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กันนะคะแต่บีมมองว่ามันเป็นโอกาสของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในการที่จะซ้อมได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างนะคะพอพูดมาถึงตรงนี้ก็อาจจะงงว่าซ้อมยังไงคะพี่บีมซ้อมอะไรบ้างนะคะก็ต้องบอกว่าการถ่ายรูป Pre-wedding เนี่ยค่ะแน่นอนว่าคุณจะมีโอกาสได้ลองทั้งลองแต่งหน้าลองทำผมลองใส่ชุดในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงลองโพสท่าในอิริยาบถต่างๆด้วยอย่างแรกเลยค่ะทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าการถ่าย Pre-wedding เนี่ยมันคือการที่บ่าวสาวของเรา จะต้องไปเลือกชุดแต่งงานแล้วก็นำมาถ่ายคู่กันใช่ไหมคะรวมไปถึงชุดคู่อื่นๆนะคะและแน่นอนว่าบ่าวสาวก็จะต้องมีการจ้างช่างแต่งหน้าจ้างช่างทำผมเพื่อมาปรับลุคของคุณให้เข้ากับชุดต่างๆที่คุณได้เลือกเอาไว้ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ลองแต่งหน้าค่ะเพราะว่าเจ้าสาวบางคนเนี่ยไม่เคยลองแต่งหน้าจัดเต็มมาเลยสักครั้งหรือแม้กระทั่งบางคนเล็งช่างแต่งหน้าอยู่ยังไม่รู้ว่าช่างแต่งหน้าคนไหนเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเรายังไงนะคะคุณสามารถที่จะไปเลือกให้ช่างแต่งหน้าคนนั้นนะคะมาลองแต่งหน้าคุณในวันถ่าย Pre-wedding ได้หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ช่างวันงานที่คุณเล็งเอาไว้แล้วนะคะคุณอาจจะได้ไปลองว่าหน้าผมของคุณเหมาะกับลุคแบบไหนเพราะว่าใครที่เคยหาข้อมูลเกี่ยวกับการถ่าย Pre-wedding มาจะรู้เลยว่าในหนึ่งวันของการถ่าย Pre-wedding เนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกถ่ายชุดต่างๆประมาณสามชุดเป็นอย่างน้อยเลยนะสาม สี่ ห้าชุดอันนี้แล้วแต่สตูดิโอจะจัดการนะคะดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆในหนึ่งวันนั้นที่คุณตัดสินใจไปถ่าย Pre-wedding กับเจ้าบ่าวค่ะคุณจะสามารถได้ลองหน้าผมสามทรงด้วยกันนะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเปลี่ยนชุดก็จะเปลี่ยนหน้าผมทีนึงนะคะดังนั้นเนี่ยคุณก็จะได้มีโอกาสลองทรงผมต่างๆที่คุณได้เล็งเอาไว้ว่าพี่คะหนูชอบทรงผมทรงนี้มากเลยแต่หนูไม่แน่ใจเลยค่ะว่ามันเหมาะกับหน้าหนูไหมถ้าเกิดว่ามีโอกาสในวันถ่าย Pre-wedding คุณก็เอาทรงผมที่คุณเล็งเอาไว้ว่าอยากจะไปทำในวันงานเนี่ยค่ะไปลองถ้าทรงไหนมัน work ทรงไหนคุณใช้ชีวิตแล้วมันอยู่โอเคมัน work คุณก็จะได้เลือกทรงนั้นในการที่จะทำผมวันงานของคุณหรือแม้กระทั่งการแต่งหน้าค่ะ makeup ก็จะมีหลายแบบเนาะแบบที่เออขนตาเยอะแบบที่เบาธรรมชาติหน่อยแบบที่สวยเซ็กซี่หน่อยปากแดงปากนูดปากส้มปากชมพูแล้วแต่เลยค่ะคุณสามารถเลือกที่จะลองมันในวันถ่าย Pre-wedding ได้นอกจากเรื่องของหน้าผมแล้วนะคะก็ยังมีเรื่องของการที่คุณจะสามารถลองชุดในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงชุดที่คุณอาจจะอยากใส่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันงานคุณจะใส่แล้วเหมาะไหมหรือว่าวันงานพิธีการของคุณอาจจะแบบปั้นเจ้าบ่าวเป็นยกน้ำชาเลยค่ะแต่เจ้าสาวเป็นคนชอบใส่ชุดไทยมากแต่วันงานไม่ได้จัดพิธีไทยค่ะคุณก็อาจจะเลือกใส่ชุดไทยในวันที่คุณไปถ่าย Pre-wedding ดูสักหนึ่งชุดก็ได้นะคะอย่างน้อยๆก็มีรูปในชุดไทยเก็บไว้แล้ววันงานพิธีเนี่ยคุณก็สามารถเลือกใส่ชุดที่เป็นเดรสตามรูปแบบประเพณีที่คุณจัดงานของคุณก็ได้นอกจากชุดที่อาจจะไม่มีโอกาสได้ใส่ในวันงานแล้วนะคะคุณก็จะได้ลองชุดแต่งงานในหลากหลายรูปแบบด้วยค่ะเช่นชุดแต่งงานแบบที่แบบหางยาวลากที่แบบว่าถ้าเกิดไปใส่ในวันงานเนี่ยพื้นที่งานของคุณอาจจะเป็นงานมินิมอลจัดริมทะเลจัดในสวนถ้ากระโปรงหางยาวลากมากๆเนี่ยแน่นอนมันอาจจะเดินไม่ถนัดคุณอาจจะร้อนคุณอาจจะเป็นลมไปซะก่อนแต่ว่าก็ยังชอบชุดหางยาวอยู่ดีเพราะฉะนั้นคุณก็เลือกเอาชุดหางยาวอลังการมาใส่ในวันถ่าย Pre-wedding ได้เลยค่ะเพราะว่ามีคนคอยช่วยดูแลคุณอยู่แล้วนะคะเขาจะมีสไตลิสต์มีทีมช่างภาพคอยดูแลจัดชายกระโปรงจัดหางกระโปรงให้คุณอยู่แล้วคุณก็สามารถเลือกชุดที่คุณ ไม่แน่ใจว่าคุณจะได้ใส่ในวันงาน มาลองใส่ในวันถ่าย Pre-wedding ค่ะ หรือแม้กระทั่งบางชุดเช่นชุด mermaid ที่คุณรู้สึกว่าโอ้ยหุ่นคุณไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ ถ้าเกิดไปใส่ในวันงานลดน้ำหนักไม่ทันแน่ๆเลย แต่ชอบชุด mermaid จังเลย คุณก็เลือกเอาชุด mermaid ไปใส่ในวันถ่าย Pre-wedding เลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ แค่จัดท่า pose คุณก็สามารถถ่ายรูปออกมาให้ดูดีในชุด mermaid ได้แล้ว โดยที่แทบไม่ต้องลดน้ำหนักเลยด้วยซ้ำเหล่านี้เป็นโอกาสที่ดีในการที่เจ้าสาวเขาจะได้ลองค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เจ้าสาวคนเดียวด้วยนะคะ เจ้าบ่าวก็สามารถจะลองได้ด้วยเช่นกันค่ะว่า คุณทำผมทรงนี้ดีไหมใส่สูทสีนี้หล่อหรือเปล่า ใส่สูทแล้วควรจะใส่กั๊กไหมหรือควรจะผูกไทดี หรือว่าควรจะใส่หูกระต่ายดี เจ้าบ่าวก็มีสิทธิ์ได้ลองเช่นเดียวกันกับเจ้าสาวเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของการไปถ่าย Pre-wedding นี่นะคะ ก็ยังเป็นโอกาสที่ดีในการที่คุณจะได้นำรูปเอาไปตั้งโชว์หน้างานด้วยค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าพี่บีมคะหนูสามารถเอารูปที่ไปเที่ยวด้วยกัน ถ่ายมือถือถ่ายเซลฟี่มาวางหน้างานได้เหมือนกันนี่คะทำไมต้องไปถ่าย Pre-wedding ด้วย อันนั้นแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรูปที่เก่ามากๆแล้ว หรือว่าคุณภาพไฟล์ คุณภาพการถ่ายไม่ได้ดีมากเนี่ย ก็จะต้องยอมรับความจริงหรือว่าข้อจำกัดของมันนิดนึงนะคะ ว่าเวลาที่คุณเอารูปจากมือถือมา หรือว่าเอารูปที่มีอายุนานๆ คือรูปเก่าๆที่ถ่ายไว้เมื่อนานมาแล้วเนี่ยมาอัดขยายในสเกลที่ใหญ่มากเนี่ยก็อาจจะต้องยอมรับความจริงว่ามันอาจจะไม่ชัดบ้าง มันอาจจะแตก มันอาจจะเบลอคุณภาพไฟล์มันอาจจะไม่ได้ รวมไปถึงความเป๊ะความพร้อมของเสื้อผ้าหน้าผมที่จะไปตั้งโชว์สู่สายตาสาธารณชนแขกร้อยสองร้อยสามร้อยหรือมากกว่านั้น ในการที่จะเดินเข้างานมาเห็นรูปของคุณนะคะ คุณก็อาจจะเสียความมั่นใจได้ แต่ว่าถ้าเป็นรูป Pre-wedding เนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าตั้งอยู่หน้างานเนี่ยช่างภาพส่วนใหญ่เขาจะบริการ retouch ให้คุณอยู่แล้ว หรืออย่างน้อยๆคุณแต่งหน้าในวันถ่ายรูปในวันถ่าย Pre-wedding ทำผมเรียบร้อยมาเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยรูปที่จะไปตั้งโชว์ไม่ว่าจะอัดใหญ่ขนาดไหน คุณก็สามารถมั่นใจได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณสวยอยู่แล้วในวันที่ถ่ายรูปนะคะ มันก็จะมีความมั่นใจมากกว่าค่ะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าหนูเอารูปที่หนูไปเที่ยวกันมาทำดีกว่าค่ะ หนูตัดสินใจแล้วนะคะ แต่ว่ารูป Pre-wedding เนี่ยก็ยังเป็นโอกาสที่คุณสามารถนำไปทำการ์ดเชิญได้ หรือแม้กระทั่งเป็นโอกาสที่คุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ จะได้ถ่าย Presentation ร่วมกันทีเดียว ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยค่ะ แต่งหน้าทำผมจองสถานที่วันเดียวนะคะ แล้วคุณก็เอาช่างวิดีโอมาถ่ายเป็นเบื้องหลัง behind the scene ของการถ่าย pre-wedding นะคะ เอาไปทำ presentation ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกประหยัดเวลาของคุณได้ด้วย ถ้าหากว่าเลือกถ่าย pre-wedding แล้วก็ถ่าย presentation ในรูปแบบ behind the scene ไปในวันเดียวกันนะคะ หรือถ้าใครอยากจะมีการสัมภาษณ์ก็แบ่งเวลาในการถ่าย pre-wedding มานั่งสัมภาษณ์สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็สามารถตัดออกมาเป็นคลิปวิดีโอ presentation ที่จะเอาไว้เปิดให้แขกดูก่อนที่บ่าวสาวจะเปิดตัวเข้างานได้อีกด้วยค่ะ ถัดมานะคะก็จะมีอีกหนึ่งข้อค่ะที่บิมรู้สึกว่าอันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีของบ่าวสาวอีกหนึ่งข้อนะคะ ในการที่คุณจะได้ลองนั่นก็คือการโพสท่าค่ะ การโพสท่าต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่นางแบบนายแบบมืออาชีพนะคะ เวลาโพสท่าเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามุมไหนเราจะดีมุมไหนเราจะสวยมุมไหนออกมาแล้วมันจะเป๊ะหรือไม่เป๊ะยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปถ่าย Pre-wedding มาก่อนเนี่ยแน่นอนว่าในหนึ่งวันที่มีการถ่าย Pre-wedding เนี่ยช่างภาพเขาก็จะมีการบอกท่าโพสของคุณอยู่แล้วนะคะ อาจจะบอกว่าเออมุมนี้คุณสวยกว่านะ หันทางนี้เงยหน้าก้มหน้าอีกนิดนึงพ้อยขาอีกนิดนึงนะคะ แอนตัวขึ้นอีกนิดนึงอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นการให้เจ้าสาวได้ฝึกโพสท่าค่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเวลาเข้าสู่งานพิธีแล้วพอถึงวันงานแต่งงานจริงๆของคุณแล้วเนี่ยมีช่างภาพถ่ายคุณตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีโอกาสได้ลองโพสท่ามาก่อนเลยเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้เลยว่าท่าโพสแบบไหนที่คุณโพสออกมาหันทางนี้แล้วจะเป๊ะ ยกไหล่ข้างนึงดีไหมเอียงตัวบิดไหล่ข้างไหนดีกว่ากันข้างไหนสวยกว่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสลองตั้งแต่วันถ่าย Pre-wedding แล้วพอถึงวันงานก็จะทำให้ท่าโพสของคุณดูออกมาสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น ดูไม่เกร็งแล้วก็ทำให้รูปภาพในวันงานแต่งงานของคุณ ซึ่งมีครั้งเดียวในชีวิตออกมาสวยงามแล้วก็น่าจดจำมากขึ้นด้วยค่ะ ถัดมานะคะอีกหนึ่งข้อที่บิมรู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับคู่บ่าวสาวก็คือว่าคุณจะได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่ของคุณอย่างเต็มที่ค่ะ เพราะว่าต้องยอมรับความจริงนะคะว่าถึงแม้ว่าวันงานแต่งงานเนี่ยจะเป็นวันของเจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่รูปโดยส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นรูปบรรยากาศของงาน หรือว่าเป็นรูปคุณเจ้าบ่าวคุณเจ้าสาว กับแขกผู้มีเกียรติในงาน หรือว่าทำ activity ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในงานไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการตัดเค้กขั้นตอนของการโยนดอกไม้ ซึ่งมันก็จะเป็นคนละแบบกันกับการถ่ายภาพคู่กันเฉยๆแบบปกติค่ะ รวมไปถึงว่าต้องยอมรับความจริงว่าบางครั้งเนี่ยช่างภาพที่เราจ้างไปในวันงานเนี่ยหรือว่าด้วยตารางงานหรือฤกษ์เวลาของแต่ละคู่ที่จะจัดงานเนี่ยค่ะทำให้คุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่มีเวลาเพียงพอในการที่จะมาถ่ายรูปคู่กันจริงๆจังๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยรูปคู่ของคุณในวันงานแต่งงานอาจจะน้อยเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจถ่าย Pre-wedding กันมาแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าคุณสองคนมีรูปเอาไปขึ้นโปรไฟล์เป็นรูปคู่กันสวยๆอย่างแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นโอกาสที่บ่าวสาวของเราจะมีรูปคู่กันในรูปแบบของชุดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุด private ชุดไปเที่ยวชุดคู่รัก หรือว่าชุดแต่งงานนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือมุมมองของบีมสำหรับเรื่องของการถ่าย Pre-wedding ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะบีมต้องบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่บีมพูดมาเหล่านี้ไม่ได้จำเป็นสำหรับคู่คุณเลย คุณไม่ได้ซีเรียส คุณไม่ได้มีความต้องการ หรือว่ารู้สึกว่ามันจำเป็นสำหรับการแต่งงานของคุณบีมก็ต้องบอกตรงๆว่าการถ่าย Pre-wedding เนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นเลยค่ะ คุณสามารถเลือกที่จะไม่ถ่ายและเลือกใช้รูปคู่ของคุณที่ไปเที่ยวกันมาไปไหนต่อไหนกันมา เพราะว่าสมัยนี้กล้องมือถือก็คุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าที่เจ้าบ่าวบางคนเขาชอบเล่นกล้องชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว ก็อาจจะมีกล้องโปรในการพกไปถ่ายรูปคุณเจ้าสาวเวลาไปที่ต่างๆอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถเลือกรูปเหล่านั้นมาใช้ในการทำ presentation ก็ดี หรือว่าเอาไปวางหน้างาน หรือแม้กระทั่งทำการ์ดของคุณด้วยเลยก็ได้ค่ะ นั่นก็หมายความว่าบิมจะไม่ฟันธงนะคะว่าการถ่าย Pre-wedding นั้นจำเป็นหรือไม่จำเป็นอย่างไร เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยบิมมาแชร์มุมมองของบิมให้ฟังแล้วกันนะคะว่าบิมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการถ่าย Pre-wedding บิมรู้สึกว่ามันมีข้อดี อะไรบ้างที่จะให้ประโยชน์กับคู่บ่าวสาวละกันค่ะ แต่ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นไร คุณไม่ได้ซีเรียสนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องถ่าย Pre-wedding แต่อย่างใดค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกับเจ้าบ่าว เพื่อจะบังคับให้เขาถ่ายเพียงเพราะว่าเห็นว่าคู่อื่นๆเขาถ่ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นคู่ของคุณงานแต่งของคุณและที่สำคัญเงินของคุณค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะจ่ายเงินไปกับเรื่องตรงนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่ะ งานของเราเอาที่เราสบายใจ งานของเราไม่จำเป็นต้องไปขึ้นอยู่กับค่านิยมใดๆเลยค่ะ ว่าคนอื่นเขาถ่ายกันฉันไม่ถ่ายไม่ได้ ถ้าจะถ่าย Pre-wedding เพียงเพราะเห็นว่าคู่อื่นๆเขาก็ถ่ายกันบีมรู้สึกว่านั่นเป็นจุดประสงค์ที่ผิดในการที่จะตัดสินใจจ่ายเงินไปกับการถ่าย Pre-wedding ค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าฟังคลิปมาตั้งแต่ต้นจนมาถึงตรงนี้แล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งที่บีมเล่าไป คุณจะตัดสินใจเดินไปเล่าให้เจ้าบ่าวฟัง แล้วก็จูงมือเขาไปถ่าย Pre-wedding คู่กัน มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งคู่ค่ะ บีมเชื่อว่ารูปต่างๆมันจะออกมาดี และรูปต่างๆเหล่านั้นก็จะเป็นความทรงจำดีๆให้กับคู่ของคุณอย่างแน่นอนเลยค่ะเอาละค่ะ ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้บีมนิดนึงนะคะ บีมจะได้มีกำลังใจในการคัดสรรเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมใน channel อีกเรื่อยๆค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปถัดๆไปหลังจากนี้บีมจะนำเรื่องอะไรมาฝากกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ